เรา ไม่ค่อยได้มีส่วนช่วยในการทำให้เขาสำเร็จมากนักสักเท่าไหร่อย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันมันเกิดขึ้นจากเกาหลีจริงๆเขาเก่งมากและเขาชูดขึ้นไปถึงตรงนั้นได้
เขาคือตัวอย่างของ global citizen สำหรับพี่
อืม ครับ
เวลาเราพูดเรื่องเราอยากให้เด็กไทยหรืออยากให้คนไทยอ่ะถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติที่จะเป็น global citizen ได้ แล้วพี่แขกก็เห็นว่าคนที่ทำได้สำเร็จ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยคนอื่นๆได้ อาจจะมีหลายคนแต่หนึ่งในนั้นน่ะคือน้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่า
อืม
ถ้าใครสักคนหนึ่งอ่ะ อยากได้ชื่อว่าฉันเป็นพลเมืองโลกอ่ะ นี่คือลิซ่าและเป็นพลเมืองโลกที่ไม่ได้ตัดขาดจากความเป็นไทยด้วย
อืม อืม อืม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 
คือน้องยังคงเอาตัวเองเชื่อมโยง
สิ่ง
somehow เชื่อมโยงกับบางมิติของความเป็นไทย แต่ก็ยังคงความเป็นสากลและคงความเป็น globalize อยู่ในตัวเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ
ครับ
ความสามารถในการพูดภาษาเกาหลี วินัย การสามารถการอยู่ในโลกแห่งอุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลกซึ่ง tough จะต้องใช้คำว่า tough โหด
อืม
ต้องการวินัยในตัวสูง ต้องการความอดทน ต้องการ การ แล่เนื้อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องแบบ แล่เนื้อเถือหนังตัวเองออกไปเยอะเหมือนกันนะ หมายความว่าจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัว
อืมอืมอืมก็คือเสียสละ
เสียสละอะไร
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะไปเยอะมาก
ครับและอ่านว่าเขาก็เป็น
ค่ะ
benchmark ใหม่ที่ทำให้รู้ว่าคนจะไปถึงตรงนั้นไม่ได้เกิดจากการฟลุกหรือเกิดจากการเรียกร้องความสนใจ หรือแค่ทำคอนเทนต์อะไรก็ได้เพื่อทำให้คนสปอตไลท์หันมาหาฉันแบบที่ไม่ได้สนใจคุณภาพเพราะมันไม่ยั่งยืนแต่นี่คือเกิดจากการฝึกปรืออย่างยาวนานมากและอ่านสิ่งที่อ่านชื่นชมนะพี่แขกสมมุติว่าพี่แขกอยากจะตั้งเป้า ว่าฉันจะไม่ชอบลิซ่าฉันจะสวนกระแส พี่แขกหาเรื่องด่าเขาไม่ได้เลยพี่แขก เขาไม่มี
อืม
flaw เลยเขาไม่ผมอันหาไม่ได้เลยเข้าใจป่ะหมั่นไส้สิ่งหมั่นไส้หาสิ่งหมั่นไส้ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่เลือกขายในเชิง sex appeal เขาไม่เคยเล่นอะไรที่ล่อแหลม ไม่เคยเล่นมุกที่ดูถูกเพศใดหรือ make fun กับ สังขารของไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีเลยไม่มีครอบครัวของความหิวแสง ไม่มีไม่อันคือนั่งดูบอกว่าอ่ะลองนั่งดูนะ ตั้งใจเลยว่าฉันจะด่า ไม่มี แล้วพี่แขกลองดูดิไม่มีใครสามารถหาอะไรด่าเขาได้ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะพี่เข้าใจไหมคือเขาเป็นคนมีเสน่ห์แบบรอบด้าน แล้วตัดขอบตัวเองได้พอดี แล้ว humble อันนี้ขอชื่นชมแบบสุดหัวใจเลย น่ารักจริง ๆ ก็ ไม่รู้ว่าจะหา combination แบบนี้ได้ แบบไหนเนี่ยและอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือเขามา
คำนี้ใช่เลย Combination
at the right place and at the right time สมมติเขามาผิดเวลาไปจากนี้ เขาก็อาจจะว่าโป๊ไปนิดเต้นมากไปหน่อย หรือแหกแข้งแหกขาเต้นแบบคือเหมือน Triumph Kingdom อ่ะโบจอยอ่ะมาดูตอนนี้กลับไปดูชุดเขาที่ตอนนั้นเขาเคยถูกแบนห้ามออกทีวีดิ ไม่โป๊เลยพี่แขกไม่โป๊เลย หรือมาดอนน่าที่เมื่อก่อนนี้แบบทำตัวแบบนี้ได้ยังไง คือณตอนนี้นางดูเบามากเมื่อเทียบกับยุคนี้เข้าใจปะแต่เขามาในวันที่มีคนแผ้วถางทาง จนสังคม พร้อมสำหรับสิ่งนี้ และเขามาพอดี อันว่ามันเป็น combination แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความโชคดีของประเทศที่เขาเป็นคนไทย และเขาโอบรับความเป็นไทยไว้ผนวกกับความเป็นสากลให้เราอย่างพอดี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ